สวัสดีครับคุณผู้ชมในคลิปนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้มาพูดคุยกันในประเด็นข้อหารือนะครับเรื่องเกี่ยวกับกรณีที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็น เทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบลก็ตามนะครับ กรณีที่มีการจัดทำแบบรูปรายการงานก่อสร้างต่างๆเนี่ย โดยที่ ท้องถิ่นไม่มีเจ้าหน้าที่ที่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพวิศวกรรม สามารถที่จะจัดทำแบบรูปรายการงานก่อสร้างสามารถที่จะออกแบบได้หรือไม่ นะครับก็คือเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นนะไม่มีใบประกอบวิชาชีพนะครับอาจจะเป็นนายช่างโยธานะครับแล้วก็มาจัดทำแบบรูปรายการงานก่อสร้างเนี่ยสามารถกระทำได้หรือไม่นะครับ ประเด็นนี้นะครับ กระทรวงมหาดไทยเนี่ยเขาได้เคยมีหนังสือ ตอบข้อหารือในประเด็นนี้นะครับเป็นหนังสือด่วนที่สุดที่ว5994ลงวันที่4ตุลาคม 2562มีการเป็นเรื่องของการปฏิบัติตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช 2560 เป็นกรณีการจัดทำและจัดจ้างแบบรูปรายการงานก่อสร้างนะครับ เรามาดูในรายละเอียดนะครับ กระทรวงมหาดไทยเนี่ยเขาได้ขอให้คณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ พิจารณายกเว้นการปฏิบัติให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยกระทรวงมหาดไทยเนี่ยขอให้โครงการก่อสร้างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่จำเป็นจะต้องมีแบบรูปรายการงานก่อสร้างเนี่ยไม่จำเป็นต้องผ่านการรับรองจากผู้ได้รับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ นะครับนี่กระทรวงมหาดไทยได้ขอยกเว้นนะครับ ซึ่งคณะกรรมการ วินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐเนี่ยเห็นว่า กรณีนี้เนี่ยเป็นประเด็นข้อกฎหมายตามพระราชบัญญัติควบคุมอาคาร พุทธศักราช 2522 พระราชบัญญัติวิศวกร พ.ศ. 2542 พระราชบัญญัติสถาปนิก พ.ศ. 2543 เพราะฉะนั้นจึงไม่ได้อยู่ในอำนาจของคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ ที่จะพิจารณาอนุมัติยกเว้นนะครับเพราะฉะนั้น คณะกรรมการวินิจฉัยเนี่ย สรุปตรงนี้นะครับว่าไม่ได้อยู่ในอำนาจของคณะกรรมการนะครับ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจึงได้เสนอให้คณะกรรมการพิจารณาร่างกฎหมายของกระทรวงมหาดไทยพิจารณาให้ความเห็น โดยคณะกรรมการพิจารณาร่างกฎหมายของกระทรวงมหาดไทยคณะที่ 1ในคราวประชุมครั้งที่ 36/ 2562 เมื่อวันพุธที่ 7 สิงหาคม 2562 มีความเห็นเกี่ยวกับการปฏิบัติตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พ.ศ. 2560 กรณีการจัดทำและจัดจ้างแบบรูปรายการงานก่อสร้างของท้องถิ่นว่า ตามบทบัญญัตินิยามคำว่างานก่อสร้าง ที่กำหนดในมาตรา 4 แห่งพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พ.ศ. 2560 นั้นเนี่ยเขาหมายถึง งานก่อสร้างอาคาร งานก่อสร้างสาธารณูปโภค หรือสิ่งปลูกสร้างอื่นใดและการซ่อมแซมต่อเติมปรับปรุงรื้อถอน หรือการกระทำอื่นที่มีลักษณะทำนองเดียวกันกับ ทำนองเดียวกันต่ออาคารสาธารณูปโภค หรือสิ่งปลูกสร้างดังกล่าว รวมทั้งงานบริการที่รวมอยู่ในงานก่อสร้างนั้นด้วย แต่ว่ามูลค่าของงานบริการจะต้องไม่สูงกว่ามูลค่าของงานก่อสร้างนั้น นะครับโดยที่การจัดซื้อจัดจ้าง งานก่อสร้างนั้นตามมาตรา 60 ประกอบมาตรา 87 แห่งพระราชบัญญัติดังกล่าวเนี่ยเขาได้กำหนดว่า ก่อนดำเนินการจัดจ้างงานก่อสร้างหน่วยงานของรัฐ นะครับก่อนดำเนินการเนี่ยหน่วยงานของรัฐจะต้องจัดให้มี แบบรูปรายการงานก่อสร้างซึ่งหน่วยงานของรัฐจะดำเนินการจัดทำเองก็ได้หรือดำเนินการจัดจ้างก็ได้นะครับก่อนดำเนินการจะต้องมีแบบนะครับ และในการจ้างผู้ให้บริการงานจ้างออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้าง ผู้ให้บริการจะต้องมีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพสถาปัตยกรรมหรือวิศวกรรมแล้วแต่กรณี ซึ่งการที่ท้องถิ่นจะดำเนินโครงการก่อสร้าง ที่จำเป็นจะต้องมีแบบรูปรายการงานก่อสร้างนั้นท้องถิ่นจึงสามารถดำเนินการได้ใน2ลักษณะ สรุปตรงนี้ก่อนนะครับ กรณีที่ท้องถิ่นจะดำเนินการในเรื่องของการก่อสร้างเนี่ยนะครับ หน่วยงานของรัฐจะต้องท้องถิ่นจะต้องจัดให้มีแบบรูปรายการงานก่อสร้างเสียก่อนนะครับซึ่งจะทำเองก็ได้หรือจะจ้าง ก็ได้นะครับโดยสามารถทำได้2กรณีด้วยกัน เรามาดูกรณีที่1ก่อนนะครับ กรณีที่1เนี่ยกรณีท้องถิ่น นะครับท้องถิ่นเนี่ยสามารถดำเนินการจัดทำแบบรูปรายการงานก่อสร้างเองได้ นะครับท้องถิ่นทำเองก็ได้นะครับตามมาตรา 60 แห่งพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พ.ศ. 2560 โดยที่ผู้จัดทำเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพสถาปัตยกรรมหรือวิศวกรรม ได้ตามที่กำหนดเอาไว้ในมาตรา 87 แห่งพระราชบัญญัติดังกล่าว ดูในประเด็นนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ก็ตอบว่าการจัดทำแบบรูปรายการงานก่อสร้างเนี่ย ตามมาตรา 60 นะครับ ท้องถิ่นสามารถดำเนินการจัดทำเองได้นะครับ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ สถาปัตยกรรม หรือวิศวกรรม ตามมาตรา 87 แห่งพระราชบัญญัติดังกล่าว ทั้งนี้เนี่ยเขาให้เหตุผลว่า เทียบเคียงกับความเห็นคณะกรรมการกฤษฎีกาคณะที่ 5 เรื่องเสร็จที่ 220/2560 โดยสรุปได้ว่าการดำเนินการอันเข้าข่ายเป็นการประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุม หรือสถาปัตยกรรมควบคุม ผู้ประกอบวิชาชีพดังกล่าวจะต้องได้รับใบอนุญาต ประกอบวิชาชีพ สถาปัตยกรรม หรือวิศวกรรม ตรงนี้แล้วแต่กรณี ตามที่กำหนดเอาไว้ในพระราชบัญญัติวิศวกร พ.ศ. 2542 และพระราชบัญญัติสถาปนิก พ.ศ. 2543 โดยในมาตรา 49 วรรค 3 วงเล็บ 2 แห่งพระราชบัญญัติวิศวกร พ.ศ. 2540 และมาตรา 49 วรรค 3 วงเล็บ 2 แห่งพระราชบัญญัติสถาปนิก พ.ศ. 2543 กำหนดให้หุ้นส่วน กรรมการ หรือผู้จัดการของนิติบุคคล นั้นเนี่ยนะครับ จะต้องเป็นผู้ได้รับใบอนุญาต ประกอบวิชาชีพสถาปัตยกรรม หรือวิศวกรรม ซึ่งตรงนี้นะครับสำคัญเลยนะครับ ซึ่งบทบัญญัติดังกล่าวมุ่งประสงค์ใช้บังคับกับนิติบุคคลที่เป็นเอกชนนะครับ ขีดเส้นตรงนี้ไว้เลยนะครับว่าบทบัญญัติที่กล่าวมาเนี่ยเขามุ่งประสงค์ใช้บังคับกับนิติบุคคลที่เป็นเอกชน มิได้มุ่งประสงค์ใช้บังคับกับนิติบุคคลมหาชนที่กฎหมายจัดตั้งขึ้นเป็นการเฉพาะ ซึ่งก็หมายถึงท้องถิ่นนั่นเองนะครับ ตรงนี้ เขามิได้มุ่งใช้ กฎหมายดังกล่าวที่พูดถึงเนี่ยใช้กับเอกชนมิได้มุ่งใช้บังคับกับนิติบุคคลที่มีกฎหมายจัดตั้งขึ้นเป็นการเฉพาะเช่นท้องถิ่นเทศบาลอบจ.อบต.เนี่ยนะครับ ประกอบกับความเห็นคณะกรรมการกฤษฎีกาคณะที่ 5 ในเรื่องเสร็จที่ 837/2546 เห็นว่าการดำเนินการหรือการประกอบวิชาชีพวิศวกรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือนิติบุคคลมหาชนเนี่ย กรณีหน่วยงานของรัฐนะครับ ซึ่งต้องดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ตามกับที่กฎหมายกำหนดเอาไว้นั้น เนื่องจากบุคคลเหล่านั้น ต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์มาตรฐานซึ่งกฎหมายที่ให้อำนาจบัญญัติเอาไว้อยู่แล้วนะครับต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ของกฎหมายอยู่แล้วกฎหมายกำหนดเอาไว้อยู่แล้วนะครับ การดำเนินการดังกล่าวจึงไม่ได้อยู่ภายใต้บังคับพระราชบัญญัติวิศวกร พ.ศ.
2542 เพราะฉะนั้นนะครับ การดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานของรัฐเนี่ยมีกฎหมายมีหลักเกณฑ์กำหนดให้ต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ที่ถูกต้องอยู่แล้วนั่นเองนะครับ ไม่ได้บังคับอยู่ภายใต้พระราชบัญญัติวิศวกร ซึ่งเขาใช้กับเอกชนนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถดำเนินการจัดทำแบบรูปรายการงานก่อสร้างได้นะครับ ถึงแม้ว่าทำได้โดยไม่จำเป็นนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องมีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ สถาปัตยกรรม หรือวิศวกรรมก็ตาม แต่เมื่อคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐเนี่ยเขาได้มีหนังสือคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐด่วนที่สุดที่ว259 ลงวันที่ 4 มิถุนายน 2561 เรื่องซักซ้อมความเข้าใจนิยามความหมายคำว่างานก่อสร้างตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พ.ศ. 2560 เอาไว้ ท้องถิ่นก็ต้องปฏิบัติตามหนังสือดังกล่าวด้วย เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าไม่ต้องมีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ สามารถออกแบบได้เนี่ยก็ต้องปฏิบัติตามหนังสือว259 ด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในหนังสือว259 กันนะครับว่ากำหนดเอาไว้อย่างไรนะครับ ในหนังสือว259 ลงวันที่ 4 มิถุนายน 2561 เนี่ยนะครับ เป็นหนังสือของคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ ที่เขาได้แจ้งซักซ้อมความเข้าใจนิยามความหมายของคำว่างานก่อสร้างตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พ.ศ. 2560 นะครับ ก็คือเป็นการอธิบายทำความเข้าใจนะครับว่าแบบไหนที่เขาเรียกว่าเป็นงานก่อสร้าง แบบไหนที่ไม่ใช่งานก่อสร้างซึ่งตรงนี้ท้องถิ่นจะต้องถือปฏิบัติตามนี้ด้วยนะครับ ในรายละเอียดนะครับ ตามหนังสือในรายละเอียดนะครับ คณะกรรมการวินิจฉัยการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐเขาได้พิจารณาเนี่ยเห็นว่าเพื่อประโยชน์ในการปฏิบัติงานให้เป็นไปในทางเดียวกัน ตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พ.ศ. 2560 จึงอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 29 วงเล็บ 3 ยกเลิกหนังสือว112 ลงวันที่ 4 มีนาคม 2561 นะครับเขายกเลิกไปแล้วนะครับ และก็ซักซ้อมความเข้าใจนิยามความหมายของคำว่างานก่อสร้างตามมาตรา 4 แห่งพระราชบัญญัติดังนี้นะครับ 1. การซ่อมแซมซ่อมแซมหมายถึงว่าการซ่อม การดำเนินการ และหรือการเปลี่ยนแปลงส่วนประกอบ อันเป็นโครงสร้างของสิ่งก่อสร้าง หรือสิ่งก่อสร้างทั้งหมดหรือบางส่วนเนี่ยให้คงสภาพ และหรือใช้งานได้ตามปกติดังเดิม นี่คือความหมายของการซ่อมแซมนะครับจะเป็นซ่อมแซมดำเนินการหรือเปลี่ยนแปลงส่วนประกอบอันเป็นโครงสร้างก็ตามเนี่ย นะครับ ให้ สามารถ ใช้งานได้ดังเดิม นะครับ คำที่สองคำว่าปรับปรุงก็หมายถึงปรับปรุงเนี่ยหมายถึงการแก้ไขการกระทำ และหรือการดำเนินการอื่นใด อันเป็นโครงสร้างของสิ่งก่อสร้างหรือสิ่งก่อสร้างทั้งหมดหรือบางส่วน ซึ่งได้ก่อสร้างเอาไว้แล้ว โดยให้มีสภาพที่ดียิ่งขึ้น เรียกว่าเป็นการปรับปรุงนะครับ ให้มีสภาพดียิ่งขึ้น 3. คำว่าต่อเติม ต่อเติมก็หมายถึงการดัดแปลงเปลี่ยนแปลงเพื่อเพิ่มเติมหรือขยาย ซึ่งลักษณะขอบเขต แบบรูปทรงสัดส่วนน้ำหนัก เนื้อที่ อันเป็นโครงสร้างของสิ่งก่อสร้างหรือสิ่งก่อสร้างทั้งหมดหรือบางส่วน ซึ่งได้ก่อสร้างเอาไว้แล้วให้ผิดไปจากเดิมแต่มิใช่เป็นกรณีของการซ่อมแซม นะครับการต่อเติมเนี่ย การต่อเติมนะครับ เป็นการ เป็นโครงสร้างสิ่งก่อสร้างทั้งหมดหรือบางส่วนเนี่ยผิดไปจากเดิมนะครับต่อเติมเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ 4. คำว่าการรื้อถอนนะครับการรื้อถอนก็หมายถึงการรื้อ หรือการดำเนินการอื่นใดเพื่อนำเอาส่วนประกอบอันเป็นโครงสร้างของสิ่งก่อสร้างหรือสิ่งก่อสร้างทั้งหมด หรือบางส่วนเนี่ยออกไปนะครับนี่คือการรื้อถอน นะครับทั้งหมดนี้คือคำความหมายของคำว่าการซ่อมแซมปรับปรุง ต่อเติมหรือถอนในเรื่องของงานก่อสร้างนะครับ ต่อมานะครับกรณีตามข้อ1นะครับถึงข้อ4เนี่ย นะครับซ่อมแซมปรับปรุงต่อเติมหรือถอนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับให้หน่วยงานของรัฐพิจารณาดังนี้นะครับ 1. หากการดำเนินการทั้ง4ข้อนี้เนี่ย ไม่มีผลกระทบต่อโครงสร้างหลัก หรือไม่มีผลกระทบต่อความปลอดภัย หรือไม่มีความจำเป็นจะต้องมีการควบคุมดูแลการปฏิบัติงานตลอดระยะเวลาดำเนินการ หน่วยงานของรัฐสามารถดำเนินการจัดจ้างในลักษณะอื่นที่มิใช่งานก่อสร้างได้ นะครับเพราะฉะนั้นข้อ1เนี่ย ให้ดูนะครับว่าการดำเนินการทั้ง4ข้อเนี่ยซ่อมแซมปรับปรุงต่อเติมหรือถอนเนี่ยถ้าไม่ได้กระทบต่อโครงสร้างหลักไม่มีผลกระทบต่อความปลอดภัยไม่จำเป็นต้องควบคุมดูแลตลอดระยะเวลาดำเนินการ ท้องถิ่นก็สามารถ ดำเนินการจัดจ้างในลักษณะอื่นที่มิใช่งานก่อสร้างได้นะครับ นี่กรณีที่ 1 กรณีที่ 2 หากการดำเนินการดังกล่าวมีผลกระทบต่อโครงสร้างหลัก หรือมีผลกระทบต่อความปลอดภัย หรือมีความจำเป็นจะต้องมีการควบคุมดูแลการปฏิบัติงานตลอดระยะเวลาดำเนินการ ถ้าเป็นแบบนี้หน่วยงานของรัฐจะต้องดำเนินการจัดจ้างในลักษณะของงานก่อสร้างนะครับ เพราะฉะนั้นหนังสือฉบับนี้เนี่ย อธิบายให้เห็นชัดเจนนะครับว่าการซ่อมแซม การปรับปรุง การต่อเติม การรื้อถอนแบบไหน ถือว่าเป็นการก่อสร้างแบบไหนที่ไม่ใช่งานก่อสร้างนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูใน ข้อที่2นะครับในข้อที่2ของหนังสือว5994 ลงวันที่4ตุลาคม62นะครับ กรณีของการจัดทำและจัดจ้างแบบรูปรายการงานก่อสร้าง ในกรณีแรกเนี่ยท้องถิ่นดำเนินการเองนะครับ กรณีที่2ท้องถิ่นจะดำเนินการจัดจ้างผู้ให้บริการงานจ้างออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้าง ในการจัดทำแบบรูปรายการงานก่อสร้างก็ได้ โดยนะครับอันนี้เน้นเลยนะครับถ้าเราจ้างนะครับ โดยให้ผู้บริการจะต้องมีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพสถาปัตยกรรมหรือวิศวกรรมแล้วแต่กรณี ตามที่กำหนดเอาไว้ในพระราชบัญญัติวิศวกรพ.ศ. 2542 และพระราชบัญญัติสถาปนิกพ.ศ. 2553 ด้วย เพราะฉะนั้นนะครับถ้าท้องถิ่นทำเองไม่จำเป็นจะต้องมีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ ก็ทำได้นะครับ แต่ถ้าท้องถิ่นจ้างเอกชนดำเนินการในเอกชนกฎหมายอยู่ในบังคับของกฎหมายที่จะต้องมีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพนะครับก็ทำได้2กรณีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับกระทรวงมหาดไทยได้พิจารณาแล้วนะครับเพื่อให้การดำเนินโครงการก่อสร้างของท้องถิ่นเป็นไปตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพ.ศ. 2560 พระราชบัญญัติวิศวกรพ.ศ. 2542 รวมทั้งพระราชบัญญัติสถาปนิกพ.ศ. 2543 จึงขอแจ้งความเห็นของคณะกรรมการพิจารณาร่างกฎหมายของกระทรวงมหาดไทยมายัง ผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อแจ้งไปยังท้องถิ่นทราบและถือปฏิบัติต่อไปนะครับ